สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ทางแอดเองก็จะมา อย่าเรียกว่าสาธิตเลยครับผม พอดีแอดเอารถมาปั่นนานะครับผมนี่ พื้นที่ที่ไถไว้ครับก็ วันนี้จะมารีวิวรถไถ Kubota L3218 Special นะครับ เป็นตัว SP ตัวล่าสุดของ Kubota นะครับ ตอนนี้แอดมา ปั่นนานะครับ เนื่องจาก หว่านข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ รถคันนี้อุปกรณ์ใบมีดหน้ากับผานหลังตราช้างนะครับอยู่ที่ 278,000 บาทนะครับผมนี่ ปั่นเลยให้เห็นนะครับ โรตารี่ถ้าจะเพิ่มโรตารี่ก็เพิ่มได้นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายครับ สาธิตโดย คนขับนะฮะ ทางร้านเราเองครับ รถปี 64 นะครับ ทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เป็นรถประมูลนะครับ ก็เดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะครับ นี่รถทำงานแทบจะ ทุกวันนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากเอามาไถด้วยปั่นด้วยนะครับ ก็คุ้มค่าดีครับ 200,000 กว่าบาทใช้งานดีครับ อยากได้ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ 084-389-6402 อยู่ป่าติ้วยโสธรครับ สาธิตใช้งานจริงนะครับผม นี่ปั่นเลย เอาไปพรวนดินในสวนในไร่ได้หมดครับ แต่แอดเอามาปั่นนานะฮะ เนื่องจากกำลังจะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ที่ของแอดก็มีประมาณ 40 ไร่ครับ 40 ไร่จะเป็นป่ายางนะครับ แล้วก็ ป่ายางมี2ฟากนะครับฟากนี้กับฟากนี้นี่ฝั่งนี้ก็มีครับ ต้นยาง นู่นครับ สุดป่านะครับ ประมาณ400 เมตรนะครับ จากนี่ นี่ รถ ไถเอาไปช่วยงานครับ เอาไปช่วยทำการเกษตรครับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เราหารถที่สภาพดีๆหน่อยครับ หรือถ้าเกิดใครงบไม่พอก็เอารถแบบ ราคาพอไปได้ครับ ประมาณแสนนิดๆแสนกว่าบาทก็ใช้งานได้แล้วครับผม เราไม่ได้เห่อตามของใหม่ครับ แค่เรามีพอใช้เราไม่เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วครับ อันนี้200,000 กว่าบาท ใบมีดหน้ากับผานพวนครับของเขาเองนะครับ ตัวรถก็ไซส์ประมาณ L40 เลยครับ เพียงแต่โซนที่เขานิยมกันก็จะเป็นแถวหนองม่วง แถวด่านขุนทดอะไรเงี้ยที่ใช้ไปทำ ไร่ข้าวโพดไร่มันครับ แต่แอดเอามาไถนาเอามาปั่นนาครับ กำลังดีครับ เติมน้ำมัน B20 ได้ครับตอนนี้ ใหม่ล่าสุด 278,000 บาทครับผม ครับ อันนี้ก็มารีวิวสถานที่จริงครับผม รถก็ถือว่าสภาพใหม่นะครับ นี่ใครจะเอาไปใช้ปั่นนาเอาไปได้เลยครับ สีเดิมนะครับรถ 3218SP โอเคครับ จบการรีวิว